หอมมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราทำเมนูง่ายๆกินกันค่ะ ก็คือน้ำปลาร้าพม่าตัวดังเลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังฮิตมากเขาบอกว่ายอดขายวันหนึ่งอ่ะเป็นพันออเดอร์เลยนะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าของลาหลาล่าลาหลาบายเบสไม่กินหมูดิบนะคะ เทไปก่อนเลยนะคะ นี่ กลิ่นน้ำปลาร้าคือชัดมากเดี๋ยวลองเทเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เห็นเจ้าของแบรนด์เขารีวิวเขาเติมพริกป่นไปด้วยนะคะงั้นเราเติมพริกป่นไปด้วยค่ะ เติมประมาณเท่านี้พอค่ะเพราะเราไม่ค่อยกินเผ็ดมากนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะทุกคน หอมมาก แล้วเราคลุกกันเลยค่ะทุกคน เรา เอากระเทียมลงไปด้วย ลูกโดด ลูกโดดของเราคือกระเทียมนะคะ อาหารที่มีกระเทียมคืออร่อยขึ้น 300% นี่ค่ะทุกคน ดูสิ อร่อยมาก ไม่เหมือนน้ำปลาร้าที่ใส่ในส้มตำเลยจริงๆค่ะทุกคน ขอเติมอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป คำนี้ค่ะทุกคน วางกระเทียมลงไปค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน เขาไม่เค็มนะ ไม่เค็ม คือไม่เค็มแล้วก็นัวกำลังพอดีเลยอะ ใครชอบความเปรี้ยวค่ะ ก็คือเติมมะนาวลงไป ใครชอบความเผ็ดคือเติมพริกลงไปนะคะ แต่ถ้าเกิดใครกินเผ็ดไม่มากอะ เผ็ดของเขาคือพอดีแล้ว แต่นี่เราปรุงตามสูตรเขาเลยนะ อร่อยมากค่ะทุกคน อยากได้ข้าวอยู่เลยแต่ข้าวหมดแล้ว อันนี้เป็นเมนูข้าวหมดหม้อได้เลยนะ กินกับไข่ต้มหรือไข่ดาวค่ะกำลังพอดีเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ หน้าตาขวดเป็นแบบนี้นะทุกคน อร่อยมาก พี่เจ้าของร้านสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนไปลองกันนะ บ๊ายบาย